สวัสดีพี่น้อง FC ของลุงทองทั่วประเทศไทย <laughs> มื้อนี้ลุงทองกับพา พี่น้องลงมาเบิ่งป่าข้าวเช่นเคยเนาะครับผม เนาะครับ หลังจากที่ ฝนเพิ่นได้มืดได้กุ่ม เมื่อคืนเนาะพี่น้อง แต่กับบ่มี ผลอีหยังกับ ป่าข้าวเฮาดอกพี่น้องเนาะครับผม เพิ่นตกพอลิ่นๆครับผม ตกแล้วก็หายไป กะหญ้ากะท่วมคือเก่าแล้วพี่น้องนี่หญ้าหลายหลายนาลุงทอง นะครับ หญ้าหลายๆเพิ่นก็มีน้ำขังอยู่ดอกพี่น้องนี่ แนมเห็นพ่อเจาะไอ้แจะอยู่ครับผมนี่ <laughs> อยู่ข้างทางอยู่ข้างไอ้ห้องไถเนาะครับผมเบิ่งหญ้าพี่น้องเบิ่ง งามงามพี่น้องเอ้ยนี่ ลุงทองก็สิปล่อยให้เพิ่นออกดอกซะก่อน เนาะ ปล่อยให้ออกดอกซะก่อนดอกเพิ่นแก่ไปกะ หามีน้ำลุงทองก็สิได้ตัดแหน่จักหน่อยเนาะครับผม ตัดต้นเขาบ่แม่นตัดต้นเขาดอกตัดใบเขาเนาะให้หญ้ามันแก่ก่อน เนาะครับผมให้หญ้าเพิ่นแก่ให้เพิ่นมี ไอ้นั่นก่อน เอิ้นนี่หยัง ให้เพิ่นมีดอกเนาะพี่น้องให้เพิ่นมีดอกเพิ่นสิแก่ต้นแล้ว ตัดแล้วเพิ่นก็สิบ่เกิดบ่ใหญ่ขึ้นมาอีกเนาะครับผมเพิ่นก็สิ จบชีวิตของเพิ่นไปเองโดยธรรมชาติคือกันเนาะครับผม เบิ่งหญ้านกเขาใหญ่ก็มีพี่น้องนี่ดอก ขาวๆนี่ครับผมนกเขาใหญ่เนาะแต่หมู่นี่ก็บ่ มีปัญหากับเขาเฮาดอกครับผม เพิ่น ถึงน้ำเพิ่นก็ตายเองเพิ่นเนาะหญ้านกเขาใหญ่ ยกเว้นพวกหญ้าไอ้หญ้าหวายเนาะครับผมต้นขี้อ้น แล้วก็หญ้าหยังเขาเอิ้นหญ้าข้าวนกเนาะครับหญ้าข้าวนกนี่โอ้ หาแนวมาขากำจัดยากเนาะพี่น้องเนาะจักสิเอาหญ้าหยังดอกมาขา แต่ลุงทองก็บ่เคยได้ใช้ดอกพี่น้อง นี่เพื่อนเริ่มออกดอกแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือบ่มีน้ำเนาะพี่น้อง หญ้าก็หลายพี่น้องนี่โตเกิดรุ่นเด้อพี่น้องโตเหลืองๆนี่เพิ่นเกิดหลังหมู่ ตอนลุงทองมาถ่ายถ้ำตอนเขาบ่เกิดเนาะ นี่เพิ่นผู้เพิ่นเกิดก่อนนี่ พ่อแล้วพี่น้องนี่บ่ต้องใช้ปุ๋ยเลย นะครับผมลุงทอง เฮ็ดนาแบบ ประหยัดต้นทุนเนาะครับแล้วก็ได้ผล 100% นำ นี่ครับผมสูงเกิน50 เซนแล้วพี่น้องนี่ นะครับ มันต้องได้แบบนี้หมด ทั่วแปลงหน้าเนาะพี่น้องแต่นี่บ่ได้ปีนี้พี่น้อง อากาศบ่เอื้ออำนวยเนาะครับผม ก็คือความชื้นในดินบ่สม่ำเสมอเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นเกิดมาน้ำหลังเพิ่นก็ดูดีครับผมนี่งามดีอยู่แต่เพิ่นก็อยู่ใต้งาไอ้ต้นบักโก้เนาะครับผมนี่ ต้นโก้หน้าเนาะครับผม ต้นบักไงเด้อพี่น้อง หน่วยเพิ่นหวานหวานครับผมนาช่วงเกี่ยวเขานี่ เพิ่นสุกกะกินหวานดีเนาะครับผม ก็ประมาณนี้เลยพี่น้องนี่ ฝนตกเมื่อคืนก็มีน้ำอยู่พ่อได้แนมเห็นอยู่เนาะครับผมข้างกระแท่ เนาะครับมาเบิ่งงาน ต่ำๆของลุงทอง งานหนองเนาะครับงานหนองงานสระโบราณ นี่นะครับพื้นที่1 ไร่ สูงเกือบเพียงแอวแหละพี่น้องเขาอยู่แถวนี้ <laughs> งามแห้งครับผมนี่ งามสุดๆเลยพี่น้อง ใบอ่อนละหน่วยอยู่ลุงทองว่าสิเอาแคลเซียมโบรอนมาฉีดอยู่กะยังบ่ทันได้มาอยู่เนาะครับอาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะพี่น้อง ให้ใบเพิ่นตั้งเนาะครับผมให้ใบเพิ่นตั้ง เนาะครับใส่แคลเซียมให้ใบเพิ่นตั้ง นะครับเดี๋ยวเพิ่นสิเป็นเพียเป็นหยังลงไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมาเบิ่งกันเนาะครับเอาใจใส่จักหน่อยเนาะพี่น้อง ครับผมแต่เขาลุงทองกับบ่ได้นาเนาะครับเขาลุงทองห่างเพิ่นแตกก็เพิ่นกระจูกันอาญะเลยพี่น้อง เดี๋ยวลุงทองพาไปเบิ่งไกลๆ เนาะครับขนาดซ้ำนี่ก็ยัง ใบเหลืองใบแห้งอยู่ได้พี่น้องนี่เพียเพิ่นลงอยู่ เนาะครับนี่ห่างๆเด้อพี่น้องบ่ได้หนา เนาะครับนี่ แสงแดดบ่มีก็อันตรายคือกันพี่น้องเนาะครับผม ก้อนหนึ่งก็อยู่ที่ได้อยู่10 ต้นเนาะพี่น้องเนาะ10 ต้น นี่ก้อนนี้บ่แม่น10ดอกนี่ <laughs> 20 ต้นมั่งพี่น้อง นี่ลุงทองบ้านห่างๆครับผม บ้านขาห่างๆลุงทองบ้านทีบ่เป็นน้ำเพื่อนจักเถื่อ ผู้ใดคนในบ้านเพิ่นก็มาถ่วงอยู่ บ้านเขาคือบ้านห่างแท้เพิ่นว่าเนาะแต่ลุงทองมักแบบนี้บ้านนี้ เนาะครับผม ลุงทองมักแบบนี้ แต่เสียดายอยู่ เสียดายบันไดเสียดายหม่องที่ว่า หญ้าหลาย <laughs> ปกติเนาะครับพี่น้อง ดินดีกับหญ้าเกิด คันดินบ่ดีกับหญ้าบ่เกิดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็คงจะประมาณซ้ำนี้ไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ